สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะวันนี้เนเน่พาลูกค้านะคะ มาชมรถบ้านเข้าใหม่ค่ะ คันนี้นะคะ เป็น NISSAN MARCH ได้สีขาวๆ ตาไฟดวงโตๆแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟบ้องแบ๊ว และเดี๋ยวเนเน่จะพาเดินดูด้านข้างว่าคันนี้ที่เข้ามานะคะ สวยงามประมาณไหนมาจ่าตามเนเน่มาเลย คันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมเหมือนตัวยูแบบนี้นะทุกคนจ๋านี่นะคะ ให้ดูความสวยความงามใครชอบ NISSAN MARCH ที่หน้าตาน่ารักแบบนี้คันนี้ต้องจัดต้องโดนค่ะ ล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะมีฝาครอบจาก nissan มาให้ยางนะคะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้งสี่เส้น เพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามา ลูกค้าที่ซื้อคันนี้จองคันนี้กับเนเน่นะคะ ได้ยางใหม่สี่เส้น ได้ฟิล์มใหม่ให้อีกรอบคันนะคะ คันนี้กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ที่ด้านข้างนะจ๊ะ นี่ให้ดูเลยสวยมากๆ เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูด้านในกันค่ะ มาจ้ะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ ใครชอบคันนี้นะคะ ต้องรีบมาจัดมาจองรีบโทรมาหาเนเน่เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นี่สาวๆออฟฟิศนะคะ สาวๆไซส์เล็กๆนะคะ ที่ชอบขับรถที่มันเขาเรียกว่าอะไรกำหนดระยะเอ่อระยะการขับรถได้ง่าย ๆนะคะ รถสั้นๆ รถเล็กๆนะคะ คันนี้ได้เลย นี่ และถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ คันนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ ก็คือ นี่เลยจ้า ใส่ของด้านหลังได้ ไม่เปียกช่วงนี้หน้าฝน มืดๆอึมครึมแบบนี้ ฝนมาเอาของใส่ไปซื้อของไปขายของได้เลยนะคะ อ่ะ ย้ำอีกทีค่ะ ใครที่อยากได้คันนี้โทรมาเลยจ้ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก จองวันนี้มีโปรแจกทองด้วยนะจ๊ะ จองปุ๊บรับทอง รับรถก็รับทองอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ